สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตนะสถานการณ์ของ Luna Classic นะ Luna 8888 นะฮะตอนนี้ก็ ตัว Luna เองเนี่ยก็มีข่าวจริงๆข่าวนี้เนี่ยผมก็พูดไว้ตั้งแต่ ครั้งที่แล้วแล้วนะว่าตัวระบบเนี่ยมันจะถูกเซตนะแล้วดำเนินการเนี่ยวันที่ 22 มิถุนายนนะเสร็จแล้วคราวนี้เมื่อวานนี้ผมพูดผิดไปอย่างหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยไอ้เรื่อง 24-7 นะก็ผมกลับไปมองว่ามันเป็นวันที่ 24 เดือนกรกฎาคมซะได้นะซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันไม่แน่นะมันอาจจะเป็นวันที่ 24 กรกฎาคมก็ได้นะ ปัญหาก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ระบบ 4080 เนี่ยแล้วก็คือที่มันมีแผนที่บอกว่าจะเอาไป burn นะแล้วก็จะไปจ่ายพวก dev ทั้งหลายเนี่ยก็จริงๆผมก็แจ้งไว้ตั้งแต่คลิปลำดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ตอนนี้มันเป็นคลิปที่ 32 แล้วเนี่ย เขาก็แจ้งไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วว่าไอ้ตัวระบบเองเนี่ยจะดำเนินการ run เนี่ยนะฮะตั้งแต่วันพุธนี้นะฮะคือวันที่ 22 นี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันมีการ run หรือมีการอะไรพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยการเผาเนี่ยมันจะไม่ใช่ในลักษณะที่เผาทุกวันนะมันจะเป็นการเผาทุกเดือนนะฮะโดยไอ้ตัวเหรียญเนี่ยมันจะไปอยู่ใน pool ของ community pool อะนะตัวเหรียญเนี่ยนะฮะมันจะเข้าไปอยู่ที่ pool ฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนคล้ายๆว่าไปโฮกันอยู่อย่างนี้แหละแล้วก็จะมีการให้เอาไปเผาทุกๆ 35% นะถ้าจำไม่ผิด มันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะฮะที่มันมีการดำเนินการในเรื่องของโปรเจกต์นะมันไม่ใช่ว่าตัวเหรียญเองเนี่ยเป็นเหรียญในลักษณะที่มันไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเหรียญเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยมันก็เป็นเหรียญที่ตายแล้วอะแต่เหรียญลูน่าเนี่ยมันจะมีการพัฒนาอยู่แล้วก็มีแผนต่างๆอยู่แล้วปรากฏว่าก็มี dev แต่มันก็มีคนเรียก dev กบฏนะว่าพวกที่เข้ามาช่วย ชุมชนเนี่ยเป็น dev กบฏนะเป็น dev กบฏก็กบฏไม่กบฏก็ว่ากันไปนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นข่าวที่เป็นข้อเท็จจริงก็แปลว่าตอนนี้แผน 4080 เนี่ย จะมีการรันหรือมีการดำเนินการหรือมีการทำงานตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนนี้ฉะนั้นวันพุธนี้ก็จะเป็นอะไรที่กระบวนการ ฟื้นฟูเนี่ยเริ่มละนะแล้ววันที่ 26 เนี่ยก็จะเป็นวันสุดท้ายที่แม็กโกโบเนี่ย เอาเหรียญเนี่ย ซึ่งได้จากค่าธรรมเนียมเนี่ย เผานะฮะก็คือจะจบของแม็กโกโบในวันนั้น หลังจากนี้มาก็เป็นเรื่องของชุมชนละนะฮะซึ่งผมก็เคยบอกไว้ว่าไอ้ตัวเหรียญเองเนี่ยจะมีข่าวดีกลางเดือนกรกฎาคมใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ้กลางเดือนกรกฎาไปเนี่ยก็จะเริ่มมีข่าวดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ตั้งแต่วันที่ 25 เนี้ยนะฮะดาวการงานของลูน่าเนี่ยเป็นเกษตรเนี่ยก็แปลว่าการงานการดำเนินงานการทำงานโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเริ่มมีความมั่นคงนะ พอหลังวันที่ 9 สิงหาไปเนี่ยจะนำมาซึ่งโชคแล้วหมายความว่าไองานที่ลงมือทำไปทั้งหมดเนี่ยจะนำมาซึ่งโชคแล้วนะก็แปลว่าเริ่มจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับลูน่านะลูน่า888ของชาวเราอะนะฮะส่วน มันมีอยู่อันนึงเขาเรียกคำทำนายนะ มันมีคำทำนายที่เอาออกมาใหม่นะว่าไอตัวลูน่าคลาสสิกเนี่ยจะมีมูลค่านะฮะในปี 2023 เนี่ยนะฮะ ราคาสูงสุดอยู่เท่านี้ซึ่งเป็นการเปลี่ยนมูลค่าคำทำนาย ผมเคยเอาคำทำนายในเว็บนี้แหละนะฮะเอามาลงครั้งหนึ่งในคลิปที่ 16 นะเนี่ยเป็นคลิปที่ 16 นะไอ้คลิปที่ 16 เนี่ยที่ผมเอามาลงเนี่ยนะฮะ เคยบอกเอาไว้ว่า นะฮะ ปี 2023 เนี่ยนะราคาแม็กสูงสุดเนี่ยนะจะถึง 1 บาทเห็นไหมฮะจะถึง 1 บาทอันนี้คือคลิปเก่านะคลิปลำดับที่ 16 นะฮะใครกลับไปย้อนดูได้ซึ่ง ลงวันที่ 4 มิถุนายนนะซึ่งลงวันที่ 4 มิถุนายน ว่าราคาเนี่ยจะถึง 1 บาทในปี 66 เนี่ยโดยอาศัยดาวพฤหัสต้องอาทิตย์นะก็คือหลังวันที่ 19 เมษายน 66 ถึง 30 เมษายน 67 นะอันเนี้ย แล้วไปสอดคล้องกับการทำนายแล้วต่อมาเนี่ยไอ้เว็บเดียวกันเนี่ยก็มีการทำนายขึ้นมาใหม่ นะฮะทำนายขึ้นมาใหม่เปลี่ยนแปลงมูลค่าแหมมันแก้กันง่ายเนอะ เปลี่ยนแปลงมูลค่านะฮะจากเดิมเนี่ยที่จะถึง 1 บาทเนี่ยนะฮะในปี 2023 เนี่ยกลับไปถึง 1 บาทในปี 2025 นะ2025 อันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงคำทำนายนะแต่ของผมยังไม่เปลี่ยนแปลง ของผมยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าเขาเคยไอ้เว็บเนี้ยเคยทำนายไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วก็มาแก้นะแล้วผมก็หาลิงก์ไม่เจอละนะฮะแต่ผมยังมีรูปตอนที่ผม ทำวิดีโอเนี่ยมันขึ้นอยู่นะอันนี้ก็เป็นคำทำนายเก่าเขานะฮะถ้ายึดคำทำนายเก่าเขาเนี่ยก็แปลว่าอันนี้ถูกไม่ใช่ว่าเดี๋ยวพอปี 2023 มันถึง 1 บาทแล้วมันมาเปลี่ยนไอ้คำทำนายตัวเองนะ อันนี้มันก็ไม่ใช่แล้วนะฮะก็แปลว่าไม่มีความอะไรนะ แน่นอนนะฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะอันนี้ก็เขาอาจจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่โปรเจกต์อะไรด้วยมั้งเขาอาจจะคาดการณ์ในด้านโปรเจกต์อะไรต่อมีอะไรด้วยนะฮะ มันก็เป็นเรื่องของเขาอะนะมันก็เป็นเรื่องของเขาไอ้ส่วนของเราเนี่ยเราก็ ดูของเราไปแล้วกันว่าตามดวงของมันเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะไปถึง1 บาทได้นะ ส่วน ในกราฟตอนนี้กราฟเนี่ยเป็นลักษณะอย่างที่บอกนะฮะ วันก่อนเนี่ยมันเป็นกราฟ sideway ลงมาใช่ไหมตอนนี้มันพุ่งขึ้นไปเส้นเหลืองก็คือ664นะแล้วไปชนที่แนวนี้นะเป็นแนว66496นะแล้วก็ตกกลับลงมานะไม่กลับขึ้นไปอีกนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาดูกันว่าคืนนี้เนี่ยจะลงมาที่ 5,000 ไหม นะถ้าลงมาที่ 5,000 ก็แปลว่ามีหลายคนจะได้ออเดอร์ตรงนี้เพราะว่ามีคนตั้งรอเอาไว้แต่ถ้ามันไม่ได้เนี่ยนะฮะ3 ทุ่ม 4 ทุ่มไปแล้วราคาเนี่ยกลับเด้งขึ้นเนี่ยมาที่เส้นเขียวคือ76นะฮะ7695เนี่ยก็แปลว่าโอกาสที่จะได้ 5,000 ก็จะไม่มีแล้วนะ อย่างที่บอกอะถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะเรายิงนะแต่บางคนเนี่ยก็ซื้อไปแล้วนะซื้อไปในราคาที่ 5,700 นะ 5,700 5,600 นะบางคนก็ซื้อไว้ตั้งแต่ 5,200 5,100 นะมันเคยลงไปต่ำสุดก็ 5,100 5,200 นะบางคนได้ที่ราคาตรงนี้ราคาก็จะอยู่ในกรอบบล็อกตรงนี้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละฮะ นะฮะจนกว่าจะกระบวนการ พัฒนาต่างๆอะไรต่างๆมันจะเริ่มเดินนะเพราะว่า อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวการรันแผน 4080 เนี่ยจะเริ่มนะฮะ จะเริ่มก็คือวันพุธนี้ก็คือพุธที่ 22 นะอันนี้ก็เป็นการอัปเดตส่วนข่าวเก่าๆอะไรที่กล่าวกันว่า ตัวโดเองหรือตัวผู้ที่เสียหายเองจะร่วมกันปั่นในช่วงปลายปีเนี่ยถามว่ามันก็เป็นไปได้นะเพราะว่าตามดวงชะตาของตัวลูน่าเองเนี่ยนะฮะช่วงหลังวันที่ 9 สิงหาไปจนถึงวันที่ 12 มีนาเนี่ยไอ้ดาวอังคารดวงนี้นะจะโคจรมาทับศุกร์ตรงนี้นะจะโคจรมาทับศุกร์ตรงนี้พอโคจรมาทับศุกร์ตรงนี้เนี่ยโอกาสที่ราคาของอะไรฮะของทั้งบิตคอยก็ดีชิบะก็ดีนะฮะลูน่าก็ดีก็มีโอกาสดีดตัวขึ้นได้นะเพราะว่าอังคารมาต้องศุกร์นะแล้ว ในช่วงวันที่ 26 ตุลาเนี่ยพระเสาร์จะเดินปกติก็คือพระเสาร์จะเดินหน้าไปปกติจากเดินที่เดินถอยหลังแล้ว ที่บอกว่าถอยหลังให้คุณเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่าก็ยังนิ่งๆอยู่นะแต่ว่ายังไม่พ้นนะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยยังถอยหลังจนถึง 11 ตุลาก็ยังเป็นไปได้ว่าพระเสาร์ถอยหลังแล้วก็ยังให้คุณได้อยู่เหมือนกันเพราะยังไม่พ้นช่วงเวลาที่บอกนะเพราะว่าพระเสาร์เนี่ยถอยหลังตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายนถึง 11 ตุลาคมนะแล้วไปเดินหม่นก็คือเดินโค้งนะฮะเหมือนกับเลนน่ะเหมือนกับเลนรถกับเลนน่ะในช่วงวันที่ 11 ตุลาคมถึงวันที่ 26 ตุลาคมแล้วเดินเป็นปกติตั้งแต่วันที่ 26 ตุลาคมถึงวันที่ 1 มีนา 66 นะโอกาสที่ตัวบิตคอยก็ดีชิบะก็ดีตัวลูน่าก็ดีอะไรเงี้ยที่มันจะราคามันจะดีดตัวขึ้นมันก็เป็นไปได้นะมันก็เป็นไปได้สูงเพราะว่าไอ้ตัวราหูมันเดินไอ้ตัวเสามันเดินปกติแล้วแล้วปีหน้าเนี่ยหลังสงกรานต์ไปเนี่ยดาวพฤหัสจะโคจรมาทับอาทิตย์เนี่ยโอกาสที่ลูน่าจะถึง 1 บาทอย่างที่ผมบอกนะฮะว่าถ้าปลายปีนี้ไม่ถึง 1 บาทปีหน้าก็ถึงนะซึ่งมันก็เป็นไปตามคลิปเก่าที่ผมบอกว่าไอ้เว็บเนี่ยมันทำนายไว้แล้วอยู่ดีๆมันมาแก้คำทำนายตัวเองเนี่ยนะฮะเนี่ยมาแก้คำทำนายตัวเองเนี่ย ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ดีนะ ผมเนี่ยพูดวันที่เท่าไหร่ผมก็พูดวันที่เท่านั้นไม่เคยเปลี่ยนนะฮะส่วนในเรื่องข่าวต่างๆเนี่ยในข่าวอื่นๆของลูน่าเองเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่โดทวิตวันนั้นก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวนะฮะก็มีราคาพุ่งกันบ้างเพราะข่าวกาวนะส่วนแผน1 3 3568เนี่ยนะฮะที่มีการ จะให้เผา 1.2 ก็รู้สึกว่าคนนี้นะฮะเขาก็พยายาม รายงานข่าวอยู่นะฮะว่ามันก็มีการทำงานใช่ไหมเมื่อวานนี้มีคนบอกว่าไอ้24ถึง7เนี่ยคือทำงาน24ชั่วโมงใน7วันคือไม่มีวันหยุดนะในความหมายนี้ แต่ผมดันผ่าไปเห็นวันที่27เดือน7ไอ้24เดือน7นะ กลับไปเห็นอย่างนั้นซะดีไม่ดีอาจจะเป็น24เดือน7จริงๆก็ได้นะแต่ก็เอาเหอะถือผมยอมรับความผิดพลาดบกพร่องผมเองนะผมอาจจะอ่านดูไม่ดีผมเลยเข้าใจไปหรือจิตผมมันไปคิดอย่างนั้นก็ไม่รู้นะคิดว่ามันต้องเป็นวันที่27สินะไอ้24เดือน7สิมันถูกแล้วนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ตัวทวิตเตอร์คนนี้เนี่ยเขาก็รายงานข่าวในทำนองนี้นะฮะก็ยังไงเนี่ยก็จริงๆเนี่ยไอ้แผน4080เนี่ยยังไงก็มาแล้วนะ22นี้เป็นที่แน่นอนเพราะว่าอันนี้ชัดเจนนะเขาก็บอกมาในหลายๆคลิปนะฮะในหลายๆ ทวิตเตอร์ว่า แผนเนี้ยเดินหน้านะเดินหน้าแน่นอนนะเดินหน้าแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่าแผนนี้เนี่ยเป็นแผนที่ตัว แฟตแมนนะผู้ชายอ้วนคนนี้นะฮะเขาสนับสนุนอยู่พอไอ้ตัวแฟตแมนคนนี้เขาสนับสนุนอยู่เนี่ยแผนนี้มันก็เป็นไปได้ถึงแม้ว่ามันจะมีการเผาที่ช้านะ แต่ตัว dev เองที่มาพัฒนาทุกอย่างบน chain เนี่ย มันจะทำให้ตัว chain มีมูลค่าแล้วตัวเหรียญ Luna Classic เองก็มีมูลค่า นะฮะพอมันมีมูลค่าในตัวของมันเองเนี่ยโอกาสที่ตัวเหรียญเนี่ย มันจะราคาที่ยั่งยืนโดยที่ไม่ต้องมีใครมาปั่นมันละ มันก็จะเป็นไปได้สูงอันนี้มันเป็นเรื่องความยั่งยืนที่มันเสถียรภาพมันไม่ใช่เป็นลักษณะยั่งยืนที่แบบฉาบฉวยนะถ้าการปั่นราคากันในลักษณะที่รวมหัวกันมาปั่นเนี่ยนัดแก๊งกันมาปั่นเนี่ยนะฮะ บางทีการปั่นในลักษณะพวกนี้เนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่มันฉาบฉวยมันขึ้นแล้วก็ลงมามันก็เหมือนลักพูอะ แต่ถามว่าอย่างที่บอกนะฮะว่าตัวเหรียญเองเนี่ยขนาดของมันเนี่ยนะฮะมันเป็นขนาดที่สามารถปั่นได้ คือขนาดของเหรียญน่ะมันปั่นได้มันปั่นราคากันได้ มันสามารถปั่นให้ไปถึง1 บาทยังได้เลยราคาประมาณนี้เพราะมันขึ้น1บาทมันก็คือพันเท่าใช่ไหมฮะ1บาทพันเท่าก็เคยมีเหรียญที่1บาทพันเท่า ก็เคยมีเหรียญที่ราคาอย่างเงี้ยแล้วไปพันเท่าก็มีนะ มีเห็นเยอะมากเลยนะฮะ ก็คือมันเป็นเหรียญปั่นกันน่ะ ไม่ได้มีอะไรเลยนะอยู่ดีก็ขึ้นนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เหมือนอย่างที่ผมบอกฮะว่าตัว Luna Classic เองเนี่ย ทุกคนซื้อมาเนี่ยต้องเข้าใจเลยว่ามันเป็นเหมือนชิปในคาสิโนอ่ะ มันเป็นชิปในบ่อน นะฮะพอมันเป็นชิปในบ่อนเนี่ยเหรียญเล็กๆอย่างเงี้ยถ้าวันไหนมีการจับปั่นขึ้นมามันก็มีโอกาสที่จะไปถึง1บาทได้แต่ถึง1ดอลได้ก็เป็นไปได้ ถ้ามันปั่นกันขนาดหนักนะมันปั่นกันขนาดหนักและไอ้ข่าวเรื่องปั่นๆอะไรพวกนี้มันก็อย่างที่บอกอ่ะมีคนมาให้เอามาสนับสนุนให้ผมเยอะ ผมก็เลย ลองพิจารณาดูแล้วลองมานั่งคิดดูแล้วมันก็มีส่วนความเป็นจริงอยู่นะ ก็เลยกาวไปกับเขานะแต่อันนั้นมันก็เป็นเรื่องมโนอ่ะมันเป็นเรื่องทฤษฎีสมคบคิดนะฮะมันยังไม่มีหลักฐาน ที่ชัดเจนนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดราคามันอยู่ดีๆมันขึ้น ไปถึง 1,000 เท่าโดยไม่มีเหตุผลอะไรมารองรับเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางราคาหรือเหตุผลทางการพัฒนาหรือเหตุผลอะไรเลยเนี่ยก็แสดงว่าเป็นการปั่นจริงๆนะก็เป็นการปั่นจริงๆพวกเราเองก็จะติดสอยห้อยตามนะ การปั่นพวกนั้นไปจนเรารวย อันนี้เราก็จะถือวิกฤตบนโอกาสถือโอกาสตรงนั้นนะเป็นจุดของเรานะเพราะว่ายังไงเนี่ยถ้าเราจะรู้เองว่าเขาจะปั่นไม่ปั่นเราก็ต้องดูจากดวงใช่ไหม เราก็ต้องดูจากดวงว่าอังคารมันจะต้องศุกร์ใช่ไหมฮะอังคารมันต้องศุกร์เนี่ยโอกาสที่มันจะถูกมีการปั่นราคาเนี่ย นะโอกาสที่มันจะมีการปั่นราคาเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะในช่วงตั้งแต่9สิงหาเป็นต้นไปแต่จริงๆตามดวงเขาก็เริ่มมาตั้งแต่กลางเดือนกรกฎาตามคำทำนายในคลิปเก่าๆใช่ไหมฮะกลางเดือนกรกฎาไปถึงกลางเดือนสิงหานะก็มีแนวโน้มในช่วงนั้นก็เป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าพระพุธเนี่ยจะเดินโคจรอยู่ในภพมิถุน นะฮะ การที่มีการเจรจา นะความลับอะไรพวกนี้อย่างลับๆนะแล้วตัวศุกร์เองเนี่ยมาต้องอังคารเนี่ย โอกาสที่จะมีการเจรจากันอย่างลับๆในทางผลประโยชน์เนี่ย จะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงนั้นนะ หลังจากนั้นมาเนี่ยมันอาจจะมีการปั่นราคากันจริงๆแล้วอีกอย่างเนี่ยตัวเสายังเดินถอยหลังอยู่จนถึง11ตุลา มันก็มีแนวโน้มที่เป็นไปได้ว่ามันจะสำเร็จ นะแล้วถ้าเกิดผู้ปั่นเนี่ยเป็นผู้ที่ เป็นหนึ่งในนักพัฒนาด้วยเนี่ยมันจะสนุกมากเลยนะ แล้วเราเนี่ย ถ้าใครตั้งออเดอร์อย่างที่บอกอ่ะถ้าใครตั้งออเดอร์ขายไว้เนี่ย ไว้แล้วนะไว้ที่1บาทออเดอร์แรกนะ แล้วที่1ดอลออเดอร์ที่2เนี่ยแต่ผมไม่ได้ตั้ง1ดอลเลยนะผมตั้ง 0.99 ให้มันตัดราคาเลยนะ ก็ถือว่าจะได้รวย ก็ถือว่าจะได้รวย นะถ้ามันมีโชคดีขนาดนั้นเข้ามา อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าๆตอนท้าย แต่อย่างที่บอกอะว่าตัวเว็บนี้ก็มาแก้คำทำนายตัวเองเนี่ยซึ่งผมก็มีหลักฐานคำทำนายเก่าเขาอยู่ ว่าเขาเคยทำนายว่าปีหน้าจะ1 บาท แต่ตอนนี้เขากลับไปย้ายเป็นปี 2025 ก็ไม่เป็นไร นะฮะแต่เรายังยืนยันในคำทำนายเดิมไม่เคยแก้วันที่นะจะมีผิดพลาดอยู่ก็คือเรื่องพระเสาร์ถอยหลังให้คุณ ก็อย่างที่ผมบอกคุณว่าตั้งแต่คลิปก่อนนู้นนะว่าพระเสาร์ถอยหลังเนี่ยมันก็เป็นตำรารองนะตำราหลักคือพระเสาร์ถอยหลังให้โทษนะ แต่อย่างที่ผมบอกคือพระเสาร์ถอยหลังเนี่ยให้คุณเนี่ย ปรากฏอยู่ในดวงชะตาคนถูกวันที่1 30 ล้านนะขนาดถอยหลังให้คุณเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกเหมือนขับรถ10 ล้อถอยหลัง ผมก็เลยบอกว่าต้องลุ้นกันนะเพราะมันเป็นตำรารองมันเป็นตำรารุ่นใหม่ มันไม่ใช่ตำราหลักตำราหลักในสมัยก่อนไม่บอกพระเสาร์ถอยหลังให้โทษนะฮะ ซึ่งเราก็เห็นในดวงของบิตคอยเพราะว่าถอยหลังมาก็ลงวบวบวบเลยนะ ปัญหาก็คือพอเดินหน้าหลัง26 ตุลาหลัง9 สิงหาไปเนี่ยมีอังคารมาต้องศุกร์มีเสาเดินหน้าเต็มกำลังเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นนะ กลับมาในช่วงปลายปีมันเป็นไปได้สูงนะมันเป็นไปได้สูงฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องบิตคอยมันจะขึ้นไปถึงราคาที่ 40,000 เนี่ย หรือราคาที่ 100,000 เนี่ยมันก็แล้วแต่หลังจากนี้ละนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้คนก็ซื้อของถูกกันเยอะ นะถ้าใครมีทุนอยู่ส่วนลูน่าเองก็อย่างที่บอกว่าเก็บเท่าที่ควรเพราะว่ามันเป็นเหรียญขนาดเล็กที่โอกาสที่วาฬจะจับปั่นมันเป็นไปได้ เหมือนชิบะตอนนี้โอกาสที่จะมีการปั่นราคาในอนาคตก็มีสูง เพราะอะไรฮะเพราะว่าตอนนี้ตัวเหรียญอยู่ในมือวาฬหมดเลยคือวาฬเก็บของครบแล้วฮะ อย่างที่ผมเคยพูดอยู่เสมอฮะทฤษฎีมูลค่า นะฮะทฤษฎีมูลค่าเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยนะทฤษฎีมูลค่าเนี่ยผมเคยพูดอยู่เสมอว่า ไอ้ตัวกราฟเนี่ยจะเป็นลักษณะ ทำให้สิ้นหวังก่อนใช่ไหมฮะทำให้สิ้นหวังก่อน พอทำให้สิ้นหวังก่อนเนี่ยพอสิ้นหวังเสร็จแล้วเนี่ยตัววาฬก็จะเข้ามาเก็บของใช่ไหมฮะ พอเข้ามาเก็บของเนี่ยนะฮะผมจะเลื่อนไปจนหาไอ้กราฟมูลค่าเจอนะ เสร็จแล้วเนี่ยพอเก็บของเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยนะฮะ ราคาจะเริ่มล่อเมา นะ พอล่อเมาเสร็จแล้วเมาไปติดดอยแล้วก็ทุบราคาลงมา ก็คือลากเมาขึ้นไปฆ่านะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเองเนี่ยเราต้องทำตัวเป็นวาฬถูกไหมฮะ ปลาซิวที่หัวใจเป็นวาฬ ฉะนั้นเราก็ต้องเก็บในช่วงที่มันเป็นจุดสิ้นหวัง อย่าไปเก็บในช่วงที่มันเป็นอะไรฮะในช่วงที่วาฬเก็บ คือเราเห็นแล้วว่าเหรียญตัวนี้โอกาสวาฬมาอะไรมาปั่นมันมีเป็นไปได้ มันเป็นไปได้เหมือนชิบะตอนนี้ก็ข่าวว่าวาฬเก็บเยอะมากวาฬอีทีเรียมเก็บเยอะมากเลยนะ เก็บแบบโอ้โหไม่ลืมหูลืมตานะเก็บเยอะจนเขาบอกว่า ตัวเหรียญเองไม่มีอยู่ในตลาดแล้วตอนนี้ต้องมาซื้อใน ไม่อยู่นอกตลาดแล้วมาอยู่ในตลาดแล้วก็มาซื้อกันในตลาดเอาแล้วตอนนี้ นะฮะซึ่งการที่ วาฬเข้ามาซื้อเนี่ยนะฮะในตลาดเพื่อเก็บอีกเนี่ยนะซึ่งผมเมื่อวานนี้ผมก็ให้ดู ดูเปอร์เซ็นต์ที่มีการถือเนี่ยปรากฏว่าวาฬ Ethereum เนี่ยถือชิบะอยู่ 18% นะนอกนั้นจะเป็น US ก็คือพวก stable coin นอกรออันดับ 3 เลยที่วาฬถือเลยคือชิบะ แสดงว่าวาฬเก็บชิบะเยอะมาก แล้วโอกาสในอนาคตที่จะมีการปั่นล่อเม่าเนี่ย สูงมากแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงปลายปีที่บอกคือตั้งแต่วันที่อะไรฮะ9 สิงหาเป็นต้นไป นะจนถึง12 มีนาบล็อกเนี้ยนะฮะแล้วไปสอดคล้องกับฝรั่งเขากล่าวกันว่าจะมีการ ปั่นราคานะตัวเหรียญเนี่ยให้ขึ้นในช่วงปลายปีนี้ ตรงกันนะฮะตรงกันฉะนั้นแล้วเนี่ย เราเลยมั่นใจเลยว่า1นะ1นะ1นะหากราฟมูลค่าไม่เจอแล้วแต่ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยเนี่ย ก็จะดูออกอ๋อมันมีอยู่ในวิดีโอนะ นี่อยู่ในวิดีโอนี่ผมย้อนให้ดูนี่ไง ก็คือมันเป็นจุดสิ้นหวังใช่ไหมฮะเนี่ยคือจุดสิ้นหวัง เวลาเราเก็บเนี่ยพวกเราจะเก็บในจุดนี้นะ และช่วงนี้จะเป็นช่วงวาฬเก็บเนี่ยวาฬเก็บของนะ แล้วช่วงนี้ก็จะทำให้วิตกกังวลเล็กๆนะเป็นช่วงจุดวิตกกังวลแล้วจากนั้นจะล่อเมานะล่อเมาขึ้นไปติดดอยแล้วก็ทุบราคาลงมา แล้วก็ทำให้เกิดจุดสิ้นหวังอีกรอบหนึ่งอันนี้คือวัฏฏะ การทำให้เกิดวัฏฏะในลักษณะนี้เนี่ยมันก็สอดคล้องกับตัวลูน่านะ ลูน่าเองก็เป็นกราฟลักษณะเดียวกันเดะเลยแล้วก็ทำให้จุดสิ้นหวัง แล้วอาจจะกลับมาแต่คงไปเข้าไปที่มูลค่า 4,000 กว่าบาทไม่ได้แล้วนะแต่สามารถทำขึ้นมาให้มูลค่าเฉลี่ย เดิมเนี่ยลูน่าคลาสสิกเนี่ยมูลค่าเฉลี่ยอยู่ที่33 บาท นี่ไงจึงเป็นเหตุที่ทำให้ฝรั่งกาวกันที่33 บาทหรือ1ดอลเพราะเหตุด้วยความว่าค่าเฉลี่ยของลูน่าเนี่ย ค่าเฉลี่ยเก่านะ คือ33 บาทหรือ1ดอล คือ1ดอลเนี่ยมันคือค่าเฉลี่ยเก่าฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใช้ทฤษฎีมูลค่าเนี่ยเข้ามาเทียบกับกราฟนี้เนี่ยมันจะ1ดอล นี่ไงคือเหตุผลที่ทำไมฝรั่งเขากาว1ดอล แต่เรากาวแค่1บาท เรากาวแค่1บาทเลยแต่เขากาว1ดอลเพราะเขา มันเนี่ยมันเป็นไปตามทฤษฎีมูลค่าเพราะว่าถ้าเกิดมันหักหัวลงจนมันทิ้งดิ่งลงมาถึงจุดสิ้นหวังเนี่ยเวลากลับไปมันจะกลับไปที่มูลค่าเดิมของมันก็คือ1ดอล แต่บางคนก็จะเถียงเรื่องอุปทานนะ ผมก็เลยบอกว่าอุปทานเนี่ยมันเถียงได้แต่ มันจะเถียงได้เฉพาะอุปทานมันมีอยู่เท่าเดิมแต่ถ้าอุปทานมันถูกลบออกไปเนี่ยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างแล้วก็มีการพัฒนามีการ อะไรต่างๆเข้ามาร่วมเนี่ยทั้งการเผาเหรียญแล้วการพัฒนาเชนเนี่ยนะฮะมี dev มีนักพัฒนาเข้ามาอะไรพวกนี้มี dev กบฏอะไรพวกนี้ โอกาสที่ราคามันจะไปก็ไปได้ฮะอย่าไปมองแค่อุปทานในปัจจุบันแล้ว market cap ถ้าคุณไปเอาอันนั้นมาคูณมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ใครๆก็รู้นะแต่ถ้ามันมีเงื่อนไขที่เป็นตัวแปรเข้ามาก็คืออะไรฮะ การเผาเหรียญทำให้ปริมาณน้อยลงอย่างรวดเร็วนะ 2มีเดฟหรือนักพัฒนาเข้ามาพัฒนาในเชนนั้นมีการใช้เชนนั้นนะหรืออีกเงื่อนไขหนึ่งซึ่งทุกคนเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการปั่นราคา นะการรวมหัวปั่นราคานะ อันนี้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้แต่มันก็เสี่ยง ยังไงคือถ้ามันเป็นลักษณะลงทุนเนี่ยที่เป็นลงทุนในลักษณะแบบลงทุนแบบ มูลค่าเนี่ยถือไว้แบบยั่งยืนเนี่ย มันก็เสี่ยงนะแต่ถ้าเสี่ยงแบบหวยอ่ะ เวลาคุณซื้อหวยคุณเสี่ยงมากกว่าเหรียญอยู่แล้วเพราะอะไรฮะเพราะลอตเตอรี่เนี่ยมัน โดนหวยแดกมันเป็นเศษกระดาษเลยนะมีอย่างเดียวไปทำอะไรฮะพวงหรีด นะหรือไปทำดอกไม้จันทร์ได้แค่นั้นละมูลค่ามันอะของลอตเตอรี่เราเนี่ย แต่ถ้าเหรียญนี่อย่างน้อยเราซื้อเราแช่ไว้ได้นานได้เขาเรียกว่าลุ้นได้ตลอดชีวิต นะลุ้นได้ตลอดชีวิตวันหนึ่งเนี่ยมีการจับเอาเหรียญขึ้นมาปั่นเนี่ย นะวันนั้นเราก็ขายแล้วก็ได้กำไร ผมถึงบอกไงว่าถ้าตัว Exchange ไหนเนี่ยสามารถตั้งราคาได้ที่ 0.3 นะหรือ 0.35 0.035 นะตามที่ผมตั้งไว้ใน KuCoin ก็ตั้งเลย ผมมาตั้งรอไว้แล้วฮะ คือถ้าเกิดคุณจะปั่นกันจนถึง1บาทเมื่อไหร่เนี่ยในเวลาที่ผมหลับสมมุตินะผมหลับอยู่คืนนั้นเนี่ยผมอาจจะฝันดีก็ได้ตื่นเช้ามามีเงินล้านอยู่ในบัญชีอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดคุณตื่นเช้ามามันยังไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัว ออเดอร์ที่เราตั้งไว้มันก็ยังไม่ถูกปิดถูกไหมฮะ เราก็ไปตั้งออเดอร์ไว้ใน Exchange นะใน Exchange ที่เรา ไอ้นี่เอาไว้แต่ผมรู้ว่า Binance น่ะตั้งไม่ได้แต่ KuCoin ตั้งได้ นะผมก็โอนเหรียญไปที่ KuCoin แล้วผมก็ ตั้งออเดอร์นะตั้งออเดอร์ไว้อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆถ้าเกิดมันมีการปั่นกันในเวลาที่เราหลับไอ้พวกแก๊งตีสามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็คงต้องยึดมั่นในเรื่องเดิมโดยที่เราไม่ไปแก้คำทำนายแบบนี้นะ ยึดมั่นก็คือ วันที่9สิงหาอังคารต้องศุกร์ อาจจะมีการเจรจาอย่างลับๆตามคำทำนายที่แล้วที่ลงไว้ในคลิปเก่าก็คือนะฮะ พระพุธนะมาอยู่ในภพวินาศมีการเจรจามีการพูดคุยกันอย่างลับๆแล้วตัวอังคารมาต้องศุกร์นะทำให้ราคาดีดตัวขึ้นตั้งแต่9สิงหาไปจนถึง12มีนา ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นพระเสาร์เดินหน้าเป็นปกติตั้งแต่26ตุลาไปจนถึง1มีนา66เป็นช่วงเวลาเดียวกันโอกาสที่ราคาทั้งบิตคอยน์ชิบะลูน่าจะขึ้นมีโอกาสที่เป็นแนวโน้มไปในทางที่ดีนะอันนี้ก็ข่าวเก่าๆสำหรับวันนี้ ก็อย่างที่บอกนะฮะบางคนบอกว่าถ้าไม่พูดเสียเลยเดี๋ยวจะนอนไม่หลับ นะฉะนั้นผมก็พูดให้ไปฝันดีกันสักหน่อยนึงแต่ก็เราก็อย่างที่บอกว่าเรากาวบนพื้นฐานแห่งข้อมูลนะเรากาวในพื้นฐานแห่งสถิติเราไม่ได้กาวในลักษณะที่มโนขึ้นมานะแต่ถ้ามันเป็นข่าวมโนเราก็บอกเลยว่ามโนนะฮะแต่ไหนเป็นข่าวที่มันมีข้อเท็จจริงเราก็เอามาแจ้งให้ทราบนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างที่บอกฮะ ว่าถ้ามันไม่ลงมาถึง 5,000 ถ้าจะตัดสินใจซื้อก็ซื้อ เพราะว่าไอ้พวกเหรียญพวกนี้มันดีที่สุดในจุดที่ยืนนะบางทีก็อย่าไป ยึดมั่นว่ามันต้อง 5,000 นะแต่ถ้าอยู่ในบล็อกนี้มันซื้อได้หมดละเนี่ยในบล็อกนี้เพราะมันเป็นราคาที่อยู่ในบล็อก นะฮะคุณพอใจซื้อตรงไหนคุณก็ซื้อไปเพราะว่าเป้าหมายสำคัญที่สุดเราไม่ได้ กินกำไรระยะสั้นเรารอ1 บาทคุณซื้อในบล็อกเนี่ยบล็อกสีเหลืองเนี่ยนะในกรอบบล็อกสีเหลืองคุณซื้อได้เลยแต่อย่างที่บอกถ้าเกิดจะซื้อของถูกก็ 5,000 แต่มันก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกในบล็อกเนี่ยนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะซื้อก็ซื้อนะผมไม่ได้ห้ามไม่ใช่ต้องมาตามผมทั้งหมดนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าผมไม่ได้ออเดอร์ 5,000 เนี่ยคือจริงๆกับผมพอแล้วนะ นอกนั้นเป็นกำไรแล้วนะคือผมพอแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ได้เก็บเนี่ยถ้าจะเก็บก็เก็บนะเดี๋ยวจะหาว่าตกรถนะฉะนั้นแล้วนี่ก็ฝากไว้สำหรับคลิปดีๆในวันนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดปักตะไคร้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ